Chain. Headshot. Triple kill.
แต่มันก็จะดีด เอาละครับผม สวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Point Blank นะครับ อยู่กับผมคนเดิม DUSIT GAMER นะครับผม วันนี้เราก็อยู่กับคอนเทนต์ปืนนอกกระแสนะครับผมเนาะ อันนี้ก็เป็น อี พี แรกเลยนะครับสำหรับปืนนอกกระแสนะครับผม เดี๋ยวก็ต้องดูการตอบรับอีกทีนึงว่าการตอบรับนั้นจะดีหรือจะดีมากน้อยแค่ไหน ถ้าดีเราก็จะทำต่อไปนะครับผม วันนี้เราก็ประเดิมปืนกระบอกแรกของซีรีส์เรานะครับ หรือว่าเอ่อ อี พี แรกของเรานะครับ กับคอนเทนต์ อ่า ปืนนอกกระแสนะครับผม นั่นก็คือปืน ปืน STG สี่สิบสี่ นะครับผมเนาะ ปืนนี้ก็เป็นปืนสมัยสงครามโลกนะ เป็นปืนเก่า เอาเป็นปืนเก่า แล้วก็เป็นปืนเก่า แล้วก็เป็นอีกหนึ่งปืนที่มี damage เยอะพอสมควรนะครับสำหรับในเกม ปืนรุ่นใหม่ไม่นับนะ <laughs> ไอ้ปืนรุ่นใหม่ที่พวกแบบ damage ห้าสิบเอ็ด หน่วย ห้าสิบ หน่วยอย่าง เอส เอส สาม นี่เรายังไม่นับนะ ยังไม่นับ ไอ้ชิ้นนี้แม่งเวอร์ ไอ้ชิ้นนี้แม่งเวอร์ นะ ไอ้ชิ้นนี้แม่งเวอร์ กับไอ้ วี แซด ห้าสิบสอง ไอ้พวกเนี้ย ไอ้พวกนี้ ไอ้พวกนี้เวอร์ ไอ้พวกนี้เวอร์ เราเอาออก เอาออก เราไม่นับ ถ้าในตระกูลไรเฟิลจู่โจมเนี่ย ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกระบอกที่ damage เยอะ เยอะที่สุดในบรรดาพรรคพวกกันละ ก็อย่าง เอส ซี เอส ซี ก็สามสิบ หน่วย อ่า เอช เค สี่หนึ่งเจ็ด ก็สามสิบสาม หน่วย อะไรอย่างเงี้ย เออ damage ก็ใกล้เคียงกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นหนึ่งกระบอกที่ damage damage แรงพอสมควรนะครับผมเนาะ แล้วก็นิ่งด้วยนะครับ อัตราการกระสุนที่เก้าสิบนะ เก้าสิบนัด เก้าสิบ หน่วยนะครับผม ความแม่นยำที่ห้าสิบสอง หน่วย ก็เป็นปืน เป็นปืนที่เล่นแล้วมันก็สนุกไปอีกแบบนึง ให้ความรู้สึกแบบว่า ปืนใหม่อ่ะ จริงๆ ปืนมัน ปืน ปืนมันเก่านะ แต่คือเข้าใจไหมว่าพอเราไม่ได้เล่นปืนอะไรเงี้ย แล้วพอเรามาเล่นอ่ะ มันจะให้ความรู้สึกว่า เฮ้ย ปืนใหม่ เฮ้ย ปืนตัวใหม่ ปืนรูป ปืนรูปแบบใหม่ ปืนเก่าแต่รูปแบบใหม่ เอามาเล่นในแบบยุคนี้นู่นนี่นั่น จะให้ความรู้สึกที่แปลกใหม่ มันจะแบบ มันจะอีกอารมณ์หนึ่งอะไรเงี้ย คือ นั่นแหละ ก็ลองลองเปลี่ยนมาเล่นได้ ส่วน ส่วนกระบอกตัวนี้ก็บอกไว้ก่อนว่ามันก็ไม่ ไม่ใช่จิ๊บจิ๊บเหมือนกันนะ ถ้าใครจะเอากระบอกนี้มาเล่นนะ ถ้าใครอยากจะได้กระบอกนี้จริงๆเนี่ย ก็อาจจะต้องไปทำฉายาและเก็บตังค์ก็พอแพงพอสมควรนะ แต่ถ้าจะซื้อกระบอกนี้ก็ซื้อ เอส ซี ดีกว่า ซื้อซื้อ เอส ซี ดีกว่า ถ้าจะซื้อกระบอกนี้ อันนี้แนะนำเลย อันนี้พูด พูด พูดตรงๆ เพราะว่า เหตุผลที่ต้องบอกงี้ เพราะว่า เอส ซี มันก็ประสิทธิภาพมันก็ ดีกว่าตัวนี้แหละ หรืออาจจะใกล้เคียงกว่า เราต้องไปเทียบ status ทีนึง แต่เรื่องของราคาเนี่ย ตัว เอส ซี คุ้มกว่าครับ เอส ซี มันแค่ เก้าหมื่น cash เอ้ย เก้าหมื่น cash เก้าหมื่น point อ่ะ เก้าหมื่น point คุณได้ไปเลย ซึ่งตัวนี้มันก็นิ่งเหมือนกัน damage อาจจะห่างแค่สี่หน่วยก็ไม่เป็นไรไปอัด อัดหัวกระสุน damage เพิ่มได้ก็ไม่ใช่ปัญหา เนาะ มันก็มีปืนแทนเยอะแยะครับ แต่แค่ว่าปืนตัวเนี้ยมันอยู่ใน อยู่ในอยู่ในคอนเทนต์ของเรานะครับปืนนอกกระแสมันก็นอกกระแสจริงๆนะไม่มีคนเล่นเลยช่วงแรกนี่มีคนเล่นอยู่แต่ตอนนี้แม่งไม่มีใครเล่นเลยผมก็เลยเอามาให้ท่านผู้ชมได้รู้จักกันว่าเฮ้ยนี่คือนี่ปืนนอกกระแสอีกหนึ่งกระบอกนะที่ว่าเฮ้ยแม่งมีอยู่ในเกมจริงๆนะนะครับอ่ะค่า status ก็ damage สามสิบสี่หน่วยอัตราการลั่นกระสุนหรือว่า fire rate เก้าสิบหน่วยนะครับอัตราความแม่นยำห้าสิบสองหน่วย aim speed ที่แปดสิบเอ็ดนะครับแรงดีดแนวตั้งแนวนอนอยู่ที่ ห้าสิบแปดทับสี่สิบห้า ระยะยิงหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้านะครับอ่ะปืนเนี่ยมันก็ยากอยู่นะครับมันไม่ใช่ว่ามันจะได้มาง่ายๆก็เราต้องมีฉายาเอ่อสปาคุ้มข้างก่อนนะครับเราถึงจะได้สิทธิ์ในการซื้อ เอส ที จี สี่สี่ นะครับก็ยศดอกแหละอืมพันพันตีขั้นหนึ่งนะครับคุณถึงจะมีสิทธิ์ซื้อนะพอคุณซื้อเสร็จปุ๊บคุณก็ต้องมีตังค์อ่ะเพราะว่ามันก็ไม่ใช่ถูกๆอ่ะเนี่ยคุณดูนะราคามันหนึ่งแสนห้าหมื่น point อ่ะอืมถ้าคุณจะซื้อก็บอกนี้คุณซื้อ เอส ซี ดีกว่าไหม เอส ซี อาจจะ status อาจจะต่างนิดเล็กน้อยอาจจะบางอย่างอาจจะเยอะกว่าบางอย่างจะน้อยกว่าแต่มันก็ใช้แทนกันได้ไงอาจจะซื้อตัวนี้เลยก็แสนห้าก็สำหรับคนที่ point เหลือๆอ่ะก็ว่ากันไปนะครับใคร point เหลือก็จะซื้อมาเล่นก็ได้นะก็ปืนนี้ใส่ได้สองฉายาก็สามใส่ได้คุมสี่ snipe สี่ลั่นสี่นะครับแต่ถ้าจะให้แนะนำเลยคุมสี่ดีกว่าโอเคครับเดี๋ยวเราเข้าไปในเกมกันดีกว่าไปผมตอนนี้เราก็เข้าเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราอยู่กันที่ด่าน Free for All นะไปปิดเอฟเฟกต์กระสุนผมเนี่ย <laughs> น่าจะเป็นเพื่อนผมปิดเอฟเฟกต์เอ่อเลือดนะครับโอเคตายไป damage แรงครับปืนเนี้ยแรงไม่ใช่ขี้ๆครับ
Headshot. Triple kill.
แต่มันก็จะดีดมีเยอะนะครับอย่างอย่างพวก เอส เอส สาม หรือ X เอ็กซ์ เอ็ม เจ็ด เนี่ยเออ damage ก็เอาเรื่องนะครับแต่ถ้าซื้อซื้อพวกนั้นจะจะถูกกว่าซื้อตัวนี้เอ้าเมื่อกี้มันอยู่ตรงนู้นไม่ใช่เหรอวะเร็วจังวะผมว่าปืน เอส ที จี ตัวนี้เขาถ้าจะต้องปรับ point ลงอ่ะผมว่าขายแพงไปมันเป็นปืนที่แบบว่าคือ point มึงต้องเหลือจริงๆอ่ะแล้วถ้า point ไม่เหลือเขาผมว่าไม่น่าจะซื้ออ่ะ <laughs> อย่างผมมันเป็นสายรีวิวปืนอยู่แล้วอ่ะมันก็ต้องมี point ไงคุณ get ไหมเป็นสายรีวิวคนทำคลิปอยู่แล้วอ่ะ <laughs> มันก็ต้องมีไงไอ้คนอื่นเนี่ยแบบผู้เล่นทั่วไปก็มีก็มีนั่นแหละแต่เขาก็คงไม่น่าจะซื้อนะ <laughs> อ่ะอย่างน้อยก็มาเล่นให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับว่าเอ้ยกระบอกนี้ก็มันก็มีในเกมนะสำหรับปืนนอกกระแสอีกหนึ่งปืนที่ถามว่าดีไหมก็ดีไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะครับก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยอุ้ยไอเชี่ยวนะก็ประมาณพวกเดียวกับ S กับ เอส ซี แหละครับผม โอ้โหนัดสุดท้ายพอดีว่ะ เอาครับเราเข้าเกมไปที่มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ลงเอยกับห้องด่าน Headhunter นะครับผม ไอ้ยังหัวหายวะ ห้อง deathmatch ธรรมดาไม่มีนะครับต้องเป็น Headhunter นะครับผมเล่น Headhunter กันนะ Headhunter ก็ได้ครับไม่ใช่ปัญหา ไปยืนทำอะไรตรงบนนั้นน่ะหัวแตกไปสิ Headshot เราก็ยิงเคาะเอาครับไม่ต้องคิดอะไรมากก็ยิงเคาะที่ไหนโป๊กโป๊กโป๊กเออ ปืนเราใส่คุมสี่มาอยู่แล้วไม่ใช่ปัญหาไม่ใช่ปัญหาปืนเราใส่คุมสี่ครับไม่ใช่ปัญหา ได้หมดถ้าสดชื่นเลยเนาะ ไอ้เหี้ยแตก ปืนเราติดอยู่อย่างเดียวสุดแม่งน้อยป่ะ ก็เลยไม่อยากยิงเท่าไหร่ อุ้ยไอ้ชิบแมทมากกว่า ไม่ค่อยอยากให้เห็นใน Headhunter เท่าไหร่หรอก เพราะ Headhunter มันเน้นยิงหัวไง ไม่ใช่เน้นอ่ะมันหัวเลยแหละ Headhunter อ่ะ พี่พี่พี่สนายยิงหัวพี่ ไอ้ยิงไม่โดนหัววะยิงอยู่ถ้ายิงเขาจำกัดมาว่า Headhunter ด้วยนี่นะ ยิงยากบรรลัยเลยบอกเลย โอ้ยยังแม่งกลมหัว เออ ยี่สิบสองนัดเท่านั้นเองแหละ เออ เออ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 กระสุนหมด <laughs> โอเคโอเคปืนนี้มาเล่นแทนก่อน กระสุนหมดแต่ไม่ตายวะ เอาปืนนี้ไปก่อนปืนนี้ไปก่อน แล้วก็ไม่ตายด้วยนะ <laughs> ที่เราก็ไม่ตายด้วยนะประเด็น เฮ้ย <laughs> มึงชักจะเวอร์เกินไปแล้ว อยู่นานซะด้วยเนี่ย เราก็อยู่ยิงของเราไป เมื่อเราอยู่นานขนาดนั้นก็ยิงไปโอ้ยจะแตกเออพอดีเลย โอ้โห โอ้โห หน้าเด้ง ครับ เราเข้าเกมไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไอ้เหี้ย กว่าจะหาห้องเดธแมทเจอก็ยากหน่อยนะครับ อันนี้ก็เข้ามาก็จะจบเกมแล้วเลย เหลือประมาณสามนาทีเอง อะ เดี๋ยวกระสุนหมดป่ะเพื่อน ไอ้ อื้อหือ ไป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 น้อง กระสุนน้อยนะครับ ก็ยิงก็ต้องระวังนิดนึง
Double
<laughs> อยาก ผมรอพี่อยู่
Kill.
จะหมดแล้วกระสุนนะเหลือไม่กี่แม็กเอง โอ้ฝั่งผมแม่งมีแต่คนเติมทั้งนั้น
Chain killer.
แต่ถ้าใครอยากจะซื้อปืนนี้ไปเล่นขำๆก็สามารถซื้อได้นะ อืม ไม่น่าจะขำมาแสนห้านะ <laughs> ถ้าใครพอยเหลืออยากซื้อไปเล่นก็ได้นะครับเอาไปเล่นขำๆได้ สนุกอยู่ครับ แต่ต้องค่อยๆยิงนะ ยิงรัวไม่ค่อยเท่าไหร่
Chain killer.
นะยิงย้ำๆเหมือนที่ผมยิงอ่ะ ยิงรัวมันไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่ ก็เล่นได้อยู่นะ เล่นได้ก็สนุกครับ สนุกอยู่ เปลี่ยนอารมณ์ไปอีกแบบนึง เป็นระเบิด โอ้โห แตก แตกครับ โดนระเบิดไป โอ้ย อื้อหือ ไม่น่า อืม ยิงไม่โดน ก็เจ็บเอาเรื่องอยู่อะพูดเลย โอ้ ทีมผมทีมเขาช่างแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับผม เอาโดนระเบิดบินไป
Blue team win.